สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ สิบเก้า สิบเก้า กรกฎาคม สองห้าหกหก นะครับ เป็นวัน โหวต นายกรัฐมนตรี รอบที่สองนะครับ วันนี้ก็ ไม่สำเร็จนะครับ พิธาก็ยังไม่ได้เป็นนายกเหมือนเดิม คุณลุงนเรนทราทิตบอกผ่านร่างทรงเอาไว้ตั้งแต่ครั้งก่อนว่าประเทศไทยจะวุ่นวาย นะครับ แต่กัมพูชาจะมากกว่าเรา วุ่นวายจริงครับ เลือกนายกรอบแรกก็ยังไม่ได้ วันนี้ก็ยังจะไม่ได้อีก วันนี้นะครับเพื่อนๆครับพามาดูสวน ที่สองของพี่ชายนะครับ สวนที่สอง นะครับ สวนนี้มีอยู่ สองร้อยต้นนะครับ สองร้อยต้น นะครับ อันนี้เพิ่งอายุสี่ปีนะครับ ทุเรียนเพิ่งสี่ปี นะครับ ที่เพื่อนๆเห็นนี่ นะครับ ไม่เหมือนสวนแรกนะครับ ที่เราเก็บผลผลิตไป นะครับ แล้วก็ส่งให้เพื่อนๆนั้นนะครับ อันนี้สวนที่สองนะครับ สองร้อยกว่าต้นนะครับ สองร้อยกว่าต้น อันนี้ยังไม่ได้เก็บเลยนะครับ อายุสี่ปี นะครับ ต้นเล็กๆนะครับ นี่ต้นเล็ก เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่า ต้นไม่ใหญ่เหมือนสวนแรกนะครับ วันนี้คุณป้ากับคุณลุง มาตัดหญ้าให้ นะครับ นี่นะครับต้นเล็ก สี่ปีเนาะป้าเนาะ สวนนี้เนาะ ครับ สี่ปี นะครับ รถคันขาวเหมือนเดิม ครับ รถขาวๆ เจ้าของรถ ชอบสีขาวทั้งคู่เลยนะครับ โตโยต้าทั้งคู่ อันนี้ให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็ยังสั่งได้นะครับ ตัวนี้เราเราไม่ได้ส่งให้ลง นะครับ อันนี้สี่ปี ต้นนี้ ยังไม่ติดนะครับ ต้นนี้ยังไม่ติดเลย นะครับ บางต้นมีลูก บางต้นไม่มีลูกนะครับ ถ้าห้าปีหกปีเจ็ดปีเนี่ยนะครับ พี่ชายบอกว่าเตรียมตัวรับทรัพย์เลย นะครับ ตัวนี้สองร้อยกว่าต้นนะครับ สองร้อยกว่าต้น ผมมาตั้งแต่ยังไม่ได้ปลูกนะ <laughs> ผมจำ จำ สวนยางพาราด้านหลังได้นะครับ พ่อมานั่งกับ เพื่อนร่วมทางอีกคนหนึ่ง นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ตัวนี้ตาย ปลูกต้นนี้แทน เพื่อนๆดูลูกโตๆนะครับ นี่ ลูกเดียว ต้นนี้มีลูกเดียวครับ นะครับ ขนาดเดียวกับที่ส่งไปให้หญิงลีนะครับ ขนาดใหญ่เลย นะ นะครับ บางต้นก็ยังไม่มีนะครับ บางต้นไม่มี <coughs> ต้นนี้ไม่มี ครับ ต้นนี้มีสี่ลูกนะครับ สี่ลูก ลูกใหญ่ครับ ข้างล่าง เอ็ดเป็ดเลยนะครับ ลูกใหญ่เลย นะครับ ต้นนี้ ไม่มี ไม่มีแม้แต่ลูกเดียว นะครับ ส่วนต้นนี้ นะครับ ข้างๆกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดลูกนะครับ ลูกใหญ่ครับ ลูกใหญ่มาก ห้าหกกิโลขึ้นไปนะครับ ตรงนี้ มาถึงต้นนี้ อยู่ใกล้ๆชายแดนเลยครับ ต้นนี้มี หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าลูกนะครับห้าลูกส่วนลูกนี้เป็นลูกเบี้ยวนะครับ <laughs> ลูกเบี้ยวเลย อันนี้ลูกใหญ่สุดนะครับลูกนี้ประมาณเกือบแปดกิโลแล้วครับเนี่ย นะครับใหญ่มาก นะครับต้นนั้นไม่มีลูก ต้นนั้นก็ไม่มี อันนี้คืออายุแค่สี่ปีนะครับ ต้นสี่ปีต้นนี้ปลูกเสริม นะครับสี่ปี นะครับ ย่างเข้าปีที่ห้านะครับ ย่างเข้าปีที่ห้า นะครับอันนี้สูบ สูบน้ำ บาดาลนะครับบ่อบาดาล นะครับสูบลงสระ นะครับ สูบลงสระตัวนี้นะครับ ลงสระ ตัวนี้ก็ยังไม่ได้สูบ นะครับขุดสระเอาไว้ นี่แหละครับบรรยากาศ อันนี้สวนที่สองนะครับ สวนที่สอง นะครับ สวนแรกก็เก็บส่งกล่องให้เพื่อนไปแล้ว อันนี้สวนที่สองนะครับ แต่ต้นนี้ครับ ครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามลูกนะครับสิบสามลูก โดยเฉพาะลูกนี้ <laughs> ลูกนี้ผมให้ประมาณ แปดเก้ากิโลกรัมนะครับลูกเดียวนี่ นะครับลูกนี้ นะครับประมาณแปดเก้ากิโลกรัม ลูกนี้ก็ห้าหกนะครับ ลูกนี้ก็ห้าหกนะครับลูกล่างนี่ สมบูรณ์นะครับ คือคนทำมีความรู้ นะครับ วรรณศาสตร์มเกษตร นะครับลูกนี้ก็มันสามสี่กิโล นะครับสองร้อยกว่าต้นนะครับนะครับ สองร้อยกว่าต้น วันนี้พาชมสวน นะครับพาชมสวน เปลี่ยนใจแล้วครับ จากจะกลับเข้ารับราชการ อยู่ในโรงเรียน เปลี่ยนใจแล้วครับ จะมาทำสวนทุเรียนแทน <laughs> เดี๋ยวท่านผู้อำนวยการสอนสีก็จะพาเพื่อนมาเที่ยวอีกนะครับ นี่ ตัวนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดลูกสี่ปีนะครับ อันนี้สี่ปี สี่ปี ต้นทุเรียนอายุสี่ปีรถผมนะครับสีขาวจอดอยู่ อ่าพาชมสวนจนกว่าวิดีโอจะหมดนะครับวันนี้ มาต้นนี้อีก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า สิบห้าลูกนะครับ สิบห้าลูก ต้นติดกัน ไม่มี นะครับต้นนี้ไม่มีลูก นะครับ ต้นนี้ก็ไม่มีบุตรนะครับ <laughs> ยังไม่ให้ผลผลิต นะครับปี ปีที่ห้าหกเจ็ดแปดเนี่ย พี่ชัดบอกว่าเต็มที่เลยนะครับ ด้านหน้า ด้านหน้าสวนนะครับ ด้านหน้าสวนจะเป็นสวนข้าวโพดนะครับสวนข้าวโพดตรงนั้นจะเป็นทำเป็นร้านกาแฟ นะครับเป็นที่พัก นะครับเป็นตลาดนะครับ เจ้าของสวนวางแผนไว้ อย่างนั้น โอ้เปลี่ยนแนวคิดเลยครับตอนนี้ เจ้าของสวนอยู่ในนอนี่เนาะ นะครับฝั่งนี้ ยังไม่ให้ลูกนะครับปีที่สี่ตอนนี้เที่ยงนะครับเที่ยงกับสองนาที บางต้นไม่มีลูกเลยนะครับเช่นต้นนี้ก็ไม่มีลูกเลย นะครับต้นนี้ ไม่มี ไม่มี ไม่มีแต่ต้นนี้ครับ เพื่อนๆดูนะครับ จะกี่ลูก <laughs> นับจากบนลงล่างหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดนะครับสิบเจ็ด ลูกบนนะครับลูกบนเนี่ยสองลูกสามลูกอะ บนหนึ่งสองสามจะประมาณห้ากิโลขึ้นนะครับห้ากิโลกรัมขึ้นไป นะครับดูด้วยตานะครับประมาณประมาณ อันนี้ยังไม่โตนะครับยังไม่โต ตัวนี้ก็ประมาณ สามถึงห้านะครับสามถึงห้า โอ้โห สุดยอดเลยครับ อีก ปีปีห้าปีหกปีเจ็ด ห้าหกเจ็ดนะครับ ยิ่งจะเน้น เสียงทักทายกันอยู่ ปีนี้ยังไม่ได้เอา ผลผลิตนะครับ อันนี้คือสวนดงมะตูม เดี๋ยวเพื่อนๆมาเที่ยวมันจะอยู่ติดห้วยทาเลยนะครับ อ่างเก็บน้ำห้วยทา นะครับ อยู่ในเขตอำเภอขุนหาญ ตอนที่ผมมานะ <laughs> ยังไม่ได้ปลูกครับสี่ปีแล้วผมไม่ได้มาสวนนี้ อันนี้คือยัง ยังไม่ได้ผลนะครับ เจ้าของสวนกำลังแต่งกิ่งอยู่นะครับตอนนี้ สวัสดีครับ
อ่าครับครับ
สวนนี้กี่กี่ต้นนะพี่ประมาณ
ประมาณ สองร้อยไม่เกินนี้ไม่เกินสองร้อยต้น
สองร้อยต้นเนาะ อายุตอนนี้ก็ประมาณสี่ปี
สี่ปีเศษ
เศษๆย่างเข้าปีที่ห้า
จะเข้าปีที่ห้า
ย่างเข้า
กรกฎาอ่าเข้าห้าปีพอดีกรกฎาเนี่ยแหละ
ห้าปีพอดี นะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวยังไง ปีหน้าปีต่อไปนะครับจะมีที่จอดรถ มี ตลาดนะครับอยู่ตรงนี้แหละครับห้วยทาเนี่ย นะครับเราเรียกดงมะตูมใช่ไหมพี่ตัวนี้
ดงมะตูม
ดงมะตูมนะครับ
ไร่ทุดิน
เดี๋ยวเพื่อนๆมาเที่ยวนะครับ
ติดอ่างเก็บน้ำห้วยทา
ติดอ่างเก็บน้ำห้วยทา ติดอ่างเก็บน้ำห้วยทานะครับ อันนี้สวนที่สองนะครับไม่ใช่ซัมบันไดนะ ซัมบันไดคือสวนที่ลงกล่องไปให้เพื่อนๆแล้ว นะครับอันนี้สวนที่สองปีหน้า มีที่จอดรถแน่นอนติดถนนลาดยางเลยนะครับ ติดถนนลาดยางเลย เพื่อนๆที่เตรียมตัวมาเที่ยวแถวขุนหาญกันทะลักนะครับ ก็เป็นสวนทุเรียนของหัวหน้าชัดนะครับมาได้เลย นะครับนี่คือสภาพทั่วไปนะครับสภาพทั่วไป หัวหน้าชัดตอนนี้แปลงร่างใส่โม่งแล้วครับ ข้างๆกันก็เป็นสวนทุเรียนนะครับ นะครับสวนทุเรียน เช่นกัน นะครับมีลูก บ้างไม่มีบ้างนะครับแต่ละต้นแต่ต้นนี้ข้างๆกัน ลูกโตนะครับลูกโต นะครับห้าหกโลขึ้นไปนะครับตัวนี้ต้นนี้ โอ้โห สวยงามมากครับบรรยากาศดินแดง ยกร่องนะครับ ไม่มีอะไรเลยครับ นอกจาก สวนทุเรียนเท่านั้นนะครับนี่เจ้าของสวนนะครับ เป็นไอ้โม่งนะครับ <laughs> คิดถึง ไอ้โม่งตัดต้นยางพารา <laughs> ตอนสสธีระมา ไอ้โม่งทั้งหลายไม่มีใครปรากฏตัวมีแต่อมยิ้ม นะครับต้นนี้ไม่มีลูกนะครับต้นนี้มีลูกนะครับถ่ายให้เพื่อนดูยาวๆนานๆสี่ปีนะครับดูต้นนี้นะครับต้นนี้จะนับจากล่างขึ้นบน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดลูกนะครับ ลูกละประมาณ ลูกใหญ่นะครับประมาณ หกถึงเจ็ดถึงแปดกิโลกรัมนะครับตัวนี้ตัวนี้ ไซส์เดียวกับ ห้าถึงแปดกิโลกรัมนะครับ ไซส์เดียวกับที่ส่งให้หญิงดีครับ แต่ตัวนี้สวนดงมะตูมนะครับ สวนดงมะตูม ให้เพื่อนๆดูยาวๆครับคลิปนี้ ถ้าใครกินข้าวอยู่ก็เปิดดู ต้นนี้มีสองลูกนะครับ สองลูก ลูกบนนี่ประมาณห้าขึ้นนะครับลูกล่างนี่ยังไม่แก่นะครับยังเล็กอยู่ แหมดูสะใจเลยครับ สวนทุเรียน อันนี้หัวหน้าชัดปลูกเองนะครับปลูกเองตอนที่ผมมานั้นยังไม่กำลังจะไถนะครับ กำลังจะไถผมไม่ได้มาสี่ปีแล้วห้าปีแล้ว นะครับ นี่มีกล้วยด้วยนะครับ ถ่ายให้ดูยาวๆเลย นะครับตรงตรงสวนข้าวโพดนี่ ปีต่อไปจะเป็นตลาดนะครับ เป็นร้านค้าเป็นร้านกาแฟ นะครับหัวหน้าชัดท่านวางแผนไว้อย่างนั้น นะครับ มานะครับเพื่อนๆครับ มาเที่ยวสวนของเรา นะครับอ่างเก็บน้ำห้วยทา นะครับข้ามอ่างเก็บน้ำมาก็อยู่ซ้ายมือนะครับ เดี๋ยวจะมีพิกัดส่งให้นะครับ วันนี้มาดูทุเรียนสี่ปีห้าปีนี้นะครับสี่ห้าปี นะครับยาวเลย ต้นนี้ไม่มีลูกนะครับ ต้นนี้มีครับต้นนี้ มีสองลูกครับบักเอฟเลยนะครับสองลูกใหญ่เลย นะครับสองลูกใหญ่ นะครับ ต้นนี้ ไม่มี ต้นนี้ก็ไม่มีครับไม่มีอันนี้กอกล้วย ส่วนต้นนี้ มีครับ มีลูกใหญ่บางท่านั้นนะครับห้าลูกหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าลูกครับลูกใหญ่ นะครับเป็นลูกใหญ่ทั้งนั้น นะครับ ส่วนต้นนี้ เยอะครับนี่ <laughs> ลูกเล็กอยู่ข้างล่างหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด นะครับลูกใหญ่อยู่บน ลูกเล็กอยู่ล่างนะครับ สิบเจ็ดลูก แม่สุดยอดเลยครับ นะครับต้นนี้มีลูกเดียว นะครับลูกเดียว ประมาณสามกิโลครับลูกนี้ลูกเดียว มาต้นนี้ก็ ที่คุณลุงเพิ่งตัดหญ้าไป มีอยู่หนึ่ง กี่ต้นเนี่ย ต้นนี้กี่ลูกครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าลูกนะครับเก้าลูก ลูกใหญ่ หนึ่งสองสามสี่ห้าลูกใหญ่ห้าลูกนะครับ เพื่อนๆครับนี่คือสวนทุเรียน แห่งที่สองของพี่ชายนะครับของหัวหน้าชัด ครับสวนที่สองนะครับสวนดงมะตูม เดี๋ยวเพื่อนๆมานะครับ ปีหน้าพร้อมนะครับปีนี้ก็ ยังไม่ได้ผลดีเท่าที่ควรต้นนี้สองนะครับต้นนี้สอง นะครับ รถผมนะครับจอดอยู่ นะครับ รถหัวหน้าชัดสีขาว ดีโวโอ้โห เยอะแยะครับ เนี่ยต้นนี้ ต้นนี้เท่าไหร่ครับนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดลูกนะครับ ครับเพื่อนๆครับ นี่คือบรรยากาศ สวนดงมะตูม แห่งที่สอง นะครับของหัวหน้าชัด นะครับถ้าออกไป ข้างนอกก็จะเป็นถนนลาดยางนะครับถนนลาดยาง โอเคนะครับ ครับ โชคดีครับแล้วเจอกัน ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ